อ้ว เหมือนการเลยนะมึงไอ้เหี้ย
อาจารย์มาวางตะข่าย
อ๋อ
โอ้ยอย่าใช้คำนั้นเลย
เออโอเค
ไลฟ์สดอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่โรกิจสวัสดีครับ พาอาจารย์มาใส่ตะข่าย ดูอาจารย์มาใส่ตะข่าย ดู ทิ้งไว้เกะกะไปหมดแล้ว อาจารย์ทักทาย FC หน่อย
สวัสดีครับเดี๋ยว
โอ้ยคุย FC หน่อยเอา
ใส่ตะไคร้ด้วยกันพี่น้อง
อ๋อ FC ดูเยอะแล้วตอนนี้10 คนแล้ว
มาใส่ตะไคร้ด้วยกัน
สวัสดี FC หน่อยสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับนะ
อ๋ออาจารย์ติดแล้วอาจารย์ติดแล้วนี่ เห็นหรือยังนี่ อาจารย์ติดแล้ว ติดแล้วอาจารย์ติดไม้แล้ว สวัสดีค่ะอาจารย์เพชร
สวัสดีครับผม
พี่ถนอมพันธ์ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สมชาย พี่สมชัยพี่สมชัย นู่นอาจารย์ พี่ข้าวต้ม พี่ข้าวต้มสวัสดี สวัสดีค่ะอาจารย์ ทำอะไรอยู่อ่ะ ตอนนี้ อาจารย์วางตาข่ายอยู่ครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน พี่ไพฑูรย์ ไม่ใช่น้องเน็กนะครับไม่ใช่น้องเน็กน้องเน็กไม่ได้มา ซัมซุง สบายดีนะอาจารย์อาจารย์สบายดีครับ สวัสดีครับพี่ข้าวต้มสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพี่ กัปตันโจรสวัสดีครับอาจารย์เพชร
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พอดีวันนี้ อาจารย์ไม่อยู่ไม่รู้อาจารย์ออกไปไหนแล้วผมมานั่งอยู่ที่เปลพอดีมีชาวบ้าน เขาเดินผ่านมาเขามาบอกว่า เขาเจอปลาช่อนตัวใหญ่อยู่ ตัว หนึ่ง ประมาณ สัก2 กิโลได้ พาอาจารย์มา เดี๋ยวเรา มารอลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้ โอ้สั่นเลยอาจารย์กล้อง ไม่ใช่น้องเน็กนะครับไม่ใช่ เป็นตากล้องของอาจารย์เพชรครับ วันนี้ก็อากาศร้อนครับประมาณ38ได้39ขอบคุณมากครับพี่ถนอมพันธ์ ตากล้องชื่ออะไร
ปลูกเขาเลย
<laughs> ชื่อโจ้ครับ จะได้ไหมอาจารย์ พูดดีพูดเพราะจังครับแหลงใต้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวไว้ จะลง คู่กับอาจารย์สักครั้งหนึ่ง ตอนนี้ปล่อยให้คนสงสัยไปก่อน เขาจะได้ติดตามเยอะๆ อยากเห็นตากล้องเดี๋ยว โอ้ร้อนมากเลยพี่ฝั่งนั้นน่ะ42อาจารย์ฝั่งนู้นน่ะ เหนือตอนล่าง42อาจารย์ ของเราก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะวันนี้นะ ถูกไหมอาจารย์อยู่แบบนั้นนะ
ทุกเลย
ถูกป่ะ ซ้อมไปก่อนพี่ซ้อมไปก่อน เดี๋ยววันข้างหน้าเราก็ต้องเจอเราก็ต้องไป ตอนนี้ซ้อมไปก่อน16 คนแล้วอาจารย์ ใช่ครับใช่ครับพี่ไพฑูรย์
ปิงนะปิงโอ้ย
มีด้วยอาจารย์
มี
มีปลิงด้วยเหรอ
มีจ้า
จะเก็บแล้วเหรอ
ไม่ใส่อันนั้นเลย
จ่าตั้มออกคนละชุดครับ วันนี้อาจารย์เพชรจะแกงอะไร
ยังไม่ทราบเลยครับ
ยังไม่ทราบเลยอาจารย์ว่าไม่รู้จะได้แกงหรือว่าได้ตะข่าย 21คนดูแล้วอาจารย์
โอ้กินเลย กินเลยเที่ยงเลยพี่น้อง ทีนี้เราคือตบนี่แหละครับ
อาจารย์มีรังนกด้วย นกอะไรหนู
ไหน
นู่นไงดูนู่นในป่า ไม่รู้นกอะไร วันนี้อาจารย์เพชรยังไม่ได้ ไอ้อะไรนะเขาเรียก แกร้อนวิชาวันนี้แกยังไม่ได้สัก แกยังไม่ได้ทำเรื่องทั้งเรื่องเลยวันนี้ แกนอนไม่หลับ ใช่ใช่ครับพี่ อาจารย์เพชรแก ถ้าว่าแกจะอยู่ว่างแกจะอยู่ไม่ค่อยติดแกต้องมีอะไรทำสักอย่างอาจารย์เพชร ก็คนแก่ๆพี่นะคนแก่ๆเขาก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> อาจารย์ เมื่อกี้ ผม ไม่ทันได้ไลฟ์สดเมื่อกี้เจออยู่สองตัวตัวใหญ่อยู่ปลาช่อนเมื่อกี้ตอนมาถึง เอาอาจารย์เอาอาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ตกอาจารย์ เอา
เอาไม้มาหน่อยดิ
ผมมาไหนอาจารย์ นี่เอาอาจารย์
นี่ไงครับ
ไม่ใช่ครับ ใครอาจารย์ที่เป็นหมอนวดให้อาจารย์สิงห์
พี่วันแม่พี่นั่นเลย
เจวันไหมอ่ะ
ผมนี่ครับเป็นหมอนวดให้พี่วันนะครับไม่ใช่พี่สิงห์
เดี๋ยวผมจะขึ้น เอาคลิปเอาอะไรลงให้ ทุกคนดูสักครั้งเอาดูไม่ได้เลยอาจารย์ใส่กางเกงนะ
เดี๋ยวคืนนี้เราค่อยมาดู
ปลาก็เยอะครับพี่ปลาก็เยอะแต่คนหาก็เยอะเหมือนกัน ใช่ครับเจวันเป็นเขาอยู่กับอาจารย์สิงห์สองคน เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะได้ไหม คืนนี้ ว่าจะมาดูอยู่ วันก่อนอาจารย์ดักไว้แกไม่มาดูตอนเช้า ไม่เหลือสักตัวเลย ขอบคุณมากครับพี่ พี่นวรัตน์ขอบคุณมากครับ อาจารย์ทักทายพี่หน่อยคนเยอะแล้วนี่
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้พี่น้องนะ เดี๋ยวอาจารย์เพชรจะไปมัดเบ็ดก่อนเดี๋ยวไม่รู้จะหาเหยื่อได้ไหมครับถ้าหาเหยื่อได้ก็จะมาครับเหยื่อเขียดก็ได้พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับพี่น้องพรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยวครับ ไป
ไปเลย โอเคครับพี่ๆทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ ตอนนี้จะพาอาจารย์เพชร ไปทำเบ็ดต่อ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ
ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ
และก็ขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่คอมเมนต์ให้กำลังใจ อุ้ยตากล้องตก ตอนนี้กำลังเดินกลับครับ
ไปเอาตะข่ายมา
กล้องมันจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่า ไม้เซฟฟี่ของแกไม่ได้กันสั่น
เอาตะข่ายมาสี่หลังใส่ได้แค่สองหลังพี่น้อง เอามาสี่หลังใส่ได้สองหลัง เพราะเอามาหนึ่ง
เดี๋ยวถ้าว่าว่างๆก็จะมาไลฟ์
สอง
ให้บ่อยๆนะครับ
เอามาห้าหลังใส่ได้สองหลังพี่น้อง
โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับผม
สวัสดีครับผม คืนนี้ถ้าได้เหยื่อเข้ามาครับหาเหยื่อยากครับพี่น้อง มันไม่ตกถ้าฝนตกนี่โอเคเลย
ครับพี่ถนอมพันธ์ครับ ไปก่อนนะครับพี่ๆ